คนเกิดวันพุธและคนเกิดวันพฤหัสคบกันแล้วดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดหัวใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นพานขูให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าฉันโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิต ก่อนจะทำนายดวง อาจารย์นุกขอบอกบุญ ใครที่อยากทำบุญสร้างองค์ปู่ฤาษีตาไฟ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ข้างล่างจะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ทำบุญ 200 รับปี 68 หนุนดวงชะตาหนุนวาสนา ได้ใบโพประสูติพระพุทธเจ้า ของแท้มาจากอินเดีย บ้านใครที่ร้อนเป็นไฟ อยากให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข สามารถบูชาได้ ใครที่ทำบุญ 300 สร้างองค์ปู่ ได้พระขุนแผนเหนือดวง ทำพิธีปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลา พระเกจิอาจารย์หลายท่าน มวลสารกว่า 8,000 กว่าชนิด ทำพิธีปลุกเสก 6 วาระ 9 วัน 9 คืน ของสิริมงคลรับปีใหม่ ดวงตัวเราจะได้มีเสน่ห์และมีโชคลาภด้านการเงิน อุปนิสัยคนเกิดวันพุธเป็นคนเข้าสังคม มีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนที่รักอิสระ ชอบท่องเที่ยว เป็นสายติดแตก เข้ากับคนได้ง่าย เรียนรู้อะไรได้ไว และหัวไว เจ้าเล่ห์ คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่แก่กว่าวัย ขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ ชอบตีกรอบตีระเบียบ คิดเยอะคิดมาก ต้องมีคำว่ามั่นคงถึงจะกล้าเดิน เป็นแบบที่อาจารย์นุกทำนายดวงหรือไม่ บางทีขี้หงุดหงิดขี้รำคาญ ตั้งจิตค่ะ ไพ่อยากบอกและอยากเตือนอะไร อาฆาตกัน แค้นฝังใจกันในเรื่องเก่าในเรื่องเดิม มีปมในใจ ตำรวจเช็คมองส่องละเอียดถี่ถ้วน มีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มองหาอนาคตด้วยกัน จริงจัง มุ่งมั่นและตั้งใจ สุภะการเดินทางไกล มีความเชื่อ มีความศรัทธา ใจบุญใจกุศล ชอบทำบุญหรือเป็นสายมูเตรูนั่นเอง รักและศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยกัน หรือตั้งใจจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณ การดูแล การเอาใจใส่ ความใคร่รักมาก มีการหงุดหงิด มีการปะทะ ไม่อยากอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ ใจเย็นๆ คอยช่วยเหลือ คิดเยอะ คิดมาก มีความกังวลใจ ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์กันอยู่เสมอ ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่มั่นใจว่าเป็นคู่บุญหรือคู่เวรคู่กรรม มีพรสวรรค์ด้วยกัน สามารถคุยเจรจาทำอะไรร่วมกันประสบความสำเร็จ คอยบอก คอยสอน คอยเช็ค คอยกำกับ แม่ลูก พ่อลูก การช่วยเหลือกันเรื่องทรัพย์ เรื่องการเงิน แต่ใจร้อน หงุดหงิด หุนหันพลันแล่น ไพ่หน้ากากขึ้นมา คือต้องปรับตัว ถ้าไม่ปรับ ให้ระแวดระวังระเบิดลง มีการทน ทน ทน ผลสุดท้ายไม่ยอม ระวังการโกหก สื่อโซเชียลออนไลน์ อยู่ไกลกัน ต้องระแวดระวังเรื่องการคุยการเจรจาและสื่อโซเชียล การช่วยเหลือ มีความผูกพันกันในอดีตชาติ ระวังปัญหาเก่าที่มีปัญหากัน แล้วมีอุปสรรคมีปัญหา คุยแต่เรื่องเก่า คุยแต่เรื่องเดิม ใจร้อน เอาชนะกัน อย่าเติมไฟ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ สัญญากรรม สัญญาบุญ ในอดีตชาติเคยคบกัน มีวิบากกรรม มีกรรมเก่า มีปัญหาขัดขวาง เกือบเลิกกัน ปัญหาภายใน เจ้ากรรมนายเวรแก่กัน มีปัญหาในเรื่องเก่า ในเรื่องเดิม มีบุคคลที่สามที่ทำให้ทะเลาะกัน ไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือมีคนทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน การเข้าสังคม การพบปะคนหมู่มาก ต้องใจเย็นๆ ถึงจะคบกันได้ยาวนาน คนเกิดสองวันเกิดนี้ ยุบหนอพองหนอ คุยเจรจา มีสติกัน เป็นแบบที่อาจารย์นุกพูดหรือไม่ เป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือคู่บุญคู่บารมี ตัวคุณรู้ดีที่สุด ใครที่เกิดวันไหนๆ อยากเช็คดวงชะตาปี 68 แบบเจาะลึก สามารถเช็คดวงชะตาได้ ไปดูคลิปอื่นๆ ของอาจารย์นุกได้เลยนะคะ ลงไว้ให้หมดแล้ว ขอให้เราเป็นรักแท้แก่กันค่ะ สวัสดีค่ะ